ค่ะเด็กๆ ทีนี้ข้อนี้นะคะเรามาดูด้านการลบกันบ้างนะคะ เป็นการลบเลขหลายหลักเช่นเดียวกันค่ะ โจทย์ข้อนี้คือ สี่แสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบด้วย สามแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ การลบเราก็ต้องเริ่มลบจากหลักหน่วยเช่นเดียวกันนะคะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก้าลบแปดเหลือหนึ่งนะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม ห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ แปดลบสองเหลือ หก ทีนี้สามลบหกไม่ได้ เพราะว่าสามมีค่ามากกว่านะคะ เราก็ต้องไปขอยืมสี่ค่ะ ขอยืมสี่มาเท่าไหร่คะ ขอยืมสี่มาหนึ่งนะคะ ขอยืมสี่มาหนึ่ง จากสามก็กลายเป็นสิบสาม จากสี่ก็เหลือ สาม นะคะ ทีนี้ลบได้แล้วนะคะ หก สิบสาม ลบหกนะคะ เราก็นับไปนะคะ จากหกแล้วนับไปถึงสิบสามนะคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือเจ็ดค่ะ สามลบสามเหลือศูนย์ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ บรรทัดนี้เป็นผลลัพธ์ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ เด็กๆคิดได้เหมือนครูตาลไหมคะ ถ้าคิดได้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูข้อต่อไปกันค่ะ